สื่อการสอนเรื่องจิตสาธารณะ บาย ครูปรเมศวร์ เรืองฤทธิ์ นักเรียนรู้หรือไม่ จิตสาธารณะหมายถึงอะไร โดยจิตสาธารณะหมายถึงการตระหนักรู้ด้วยตนเองเพื่อที่จะทำประโยชน์แก่ส่วนรวม และแสดงออกถึงความรับผิดชอบต่อสังคม พร้อมที่จะเสียสละและทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม โดยแนวทางในการปฏิบัติตนโดยเน้นจิตสาธารณะแบ่งออกเป็นดังนี้ หนึ่ง การเคารพกติกาทางสังคมและการปฏิบัติตนตามกฎหมาย กติกาทางสังคมและกฎหมายเปรียบเสมือนเครื่องมือสำคัญในการควบคุมพฤติกรรมของมนุษย์ ดังนั้นเยาวชนจะต้องเคารพกติกาและกฎหมายอย่างเคร่งครัด เช่น ต่อแถวซื้ออาหาร ซื้อบัตรภาพยนตร์ และการเคารพกฎจราจร เพื่อให้สังคมสงบสุข สอง การมีส่วนร่วมและความรับผิดชอบในกิจกรรมทางสังคม โดยเยาวชนสามารถไปมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาทางสังคม เช่น การเข้าไปรณรงค์ในการต่อต้านยาเสพติด การเข้าไปมีส่วนร่วมในกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา วันสำคัญของชาติ และเข้าไปมีส่วนร่วมเป็นอาสาสมัครในชุมชนเพื่อรักษาสังคมให้สงบสุข สาม การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ปัจจุบันสิ่งแวดล้อมของโลกกำลังอยู่ในภาวะวิกฤต ภาวะโลกร้อนเป็นปัญหาที่สำคัญมาก ดังนั้นเยาวชนจึงต้องเป็นกำลังสำคัญในการอนุรักษ์และดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม เช่น ทิ้งขยะให้ลงถัง ทำความสะอาดบริเวณที่เราอาศัยอยู่ และทำการรณรงค์ในเรื่องของการทิ้งขยะให้ลงถัง และไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำ สี่ การรักษาสาธารณประโยชน์ เยาวชนที่อยู่ในสังคมนั้นต้องดูแลรักษาสิ่งของที่เป็นสาธารณะภายในสังคมไม่ให้ถูกทำลาย เช่น การที่เราไม่ทุบกระจกหรือทำลายโทรศัพท์สาธารณะให้เกิดความเสียหาย หรือถ้าเราเจอคนที่มาทำลายสิ่งของภายในชุมชน เราควรแจ้งผู้ใหญ่บ้านหรือเจ้าหน้าที่หน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้อง นี่ก็เป็นภาพที่ครูเอามาให้กับพวกเราได้ดูนะครับ เห็นไหมครับว่าเยาวชนต้องดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมและทำคุณประโยชน์แก่สังคมในทุกๆด้าน โดยจิตสาธารณะก็มีคุณค่าต่อสังคมและประเทศชาติดังนี้ หนึ่ง แก้ไขปัญหาทางสังคมให้ลดลง สอง ยกระดับคุณภาพของสังคมให้ดีขึ้น สาม บุคคลในสังคมจะเกิดความสมานฉันท์ไม่แตกแยก ร่วมกันสร้างสรรค์และพัฒนา สี่ เกิดสถาบันครอบครัวที่อบอุ่นและพื้นฐานสังคมที่เข้มแข็ง โดยจิตสาธารณะต่อสังคมและประเทศชาติ หนึ่ง จิตสาธารณะภายในโรงเรียนต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียน สอง จิตสาธารณะในสถานที่สาธารณะต้องใช้ของอย่างระมัดระวัง สาม จิตสาธารณะต่อผู้ที่คิดต่างต้องเคารพในความคิดของผู้อื่น สี่ จิตสาธารณะในการใช้คอมพิวเตอร์ต้องใช้คอมพิวเตอร์ที่ถูกต้อง สี่ จิตสาธารณะกับสิ่งแวดล้อมต้องดูแลรักษาความสะอาด นี่ก็เป็นภาพที่ครูเอามาให้กับพวกเราดูนะครับ มันเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคน วันนี้เราเอาไว้เท่านี้นะครับเด็กๆ บ๊ายบาย